โปรโมทวิดีโอใน TikTok ทำยังไง มาดูกัน สวัสดีค่ะ ท่านผู้ชมทุกท่าน วันนี้อยู่กับเรา Raiwin YouTube ค่ะ ในวันนี้เราก็จะมาสอนทุกๆท่านโปรโมทคลิปวิดีโอของตนเองในแอป TikTok นะคะ เดี๋ยวมาดูกันว่าวิธีการโปรโมทคลิปวิดีโอในแอป TikTok เนี่ยจะมีขั้นตอนยังไง มาชมกันค่ะ อันดับแรกนะคะ ให้เราเข้าไปที่ TikTok เข้าไปที่หน้าโปรไฟล์ จากนั้นหาคลิปวิดีโอที่เราต้องการจะโปรโมทค่ะ ซึ่งน้ำขออนุญาตชี้แจงก่อนนะว่า ถ้าคลิปวิดีโอไหนที่เรานำเพลงที่ติดลิขสิทธิ์มาใช้เนี่ย คลิปวิดีโอนั้นจะไม่สามารถโปรโมทได้ ย้ำอีกทีนะคะ ถ้าคลิปวิดีโอไหนที่ติดลิขสิทธิ์เรื่องเสียงเพลง เราจะไม่สามารถโปรโมทคลิปวิดีโอนั้นได้ค่ะ อ่า ทีนี้เดี๋ยวเรามาดูกันนะ น้ำจะโปรโมทคลิปนี้นะคะท่านผู้ชม ซึ่งคลิปนี้ก็ไม่ได้ติดลิขสิทธิ์เสียงแต่อย่างใดนะ วิธีการโปรโมทให้ทุกคนกดไปที่คำว่าแชร์ จากนั้นกดไปที่คำว่าโปรโมท ย้ำอีกทีนะคะ กดคำว่าแชร์ และกดไปที่คำว่าโปรโมท จากนั้นเขาจะเด้งขึ้นมาหน้าตาแบบนี้ ให้ท่านผู้ชมนะคะ เลือกว่าเป้าหมายของท่านผู้ชมคืออะไร อยากจะได้คนดูคลิปวิดีโอ หรืออยากจะได้คนติดตามเรา หรืออยากจะให้คนเข้าชมเว็บไซต์ของเรา สำหรับน้ำเนี่ย น้ำอยากได้ผู้ติดตาม น้ำก็จะคลิกไปที่ผู้ติดตาม แบบนี้ จากนั้นก็กดถัดไป ทีนี้ค่ะ เขาจะให้เราเนี่ยเลือกผู้ชม เลือกผู้ชมคืออะไร อย่างเช่นว่า เราอยากจะให้คนที่มีอายุ สิบแปด ปีมาติดตามเรา และเป็นเพศชาย แค่เฉพาะเพศชายอะไรแบบนี้ เราก็เลือกได้นะคะ โดยเราเลือกไปที่คำว่ากำหนดเอง แต่ว่าถ้าเราไม่ต้องการเลือกก็ให้ TikTok เนี่ยเขาเลือกให้เราเอง สำหรับน้ำ น้ำเลือกเป็นผู้ชมเริ่มต้นที่ TikTok เลือกให้ จากนั้นกดถัดไปค่ะท่านผู้ชม พอเรากดถัดไปนะคะ มาดูที่หัวข้อคำว่างบประมาณก่อน งบประมาณเนี่ย น้ำคิดว่าก็แล้วแต่ท่านผู้ชมนะ สำหรับน้ำ น้ำจะเลือกเป็น สามสิบ บาทต่อวัน แล้วก็ระยะเวลาเนี่ยก็เลือกเป็น หนึ่ง วัน ถ้าน้ำจ่ายเงินด้วยงบประมาณ สามสิบ บาท โปรโมทคลิปวิดีโอด้วยงบประมาณ สามสิบ บาทเนี่ย น้ำจะได้ยอดเข้าชมวิดีโอ ยอดวิวประมาณ หกร้อยถึงหนึ่งพัน วิว ในระยะเวลา หนึ่ง วัน แต่ว่าถ้าน้ำเลือกไป หกสิบ บาท ใน หกสิบ บาท เดี๋ยวนะท่านผู้ชม อ่า สม ถ้าน้ำเลือกไป หกสิบหก บาท ในระยะเวลา หนึ่ง วันเนี่ย น้ำจะได้ยอดผู้เข้าชม หนึ่งพันห้าร้อย ถึง สองพันห้าร้อย ยอดวิวนะคะท่านผู้ชม ด้วยราคา หกสิบหก บาท ใน หนึ่ง วันน้ำจะได้ยอดวิว หนึ่งพันห้าร้อย ถึง สองพันห้าร้อย อันนี้ก็แล้วแต่ท่านผู้ชมนะ แต่แล้วแต่ท่านผู้ชมนะคะ สำหรับน้ำน้ำเลือกเป็น สามสิบ บาท แล้วก็ระยะเวลาการโปรโมท หนึ่ง วัน จากนั้นก็กดถัดไปค่ะ ทีนี้เราจะอยู่หน้าแบบนี้นะคะท่านผู้ชม มาดูที่คำว่าทั้งหมด มาดูที่คำว่าทั้งหมด ไหนบอกว่า สามสิบ บาทแล้วทำไมถึงมาเป็น สามสิบสองจุดสิบ สตางค์ ก็บอกเลยว่าเขาเก็บภาษีของเราค่ะ เหมือนกับเราเติมเงินนี่แหละ เขาเก็บภาษีของเรา สอง บาทนะคะท่านผู้ชม ก็เลยบวกกันมาได้ สามสิบสองจุดสิบ สตางค์ ทีนี้ให้เรากดชำระเงินและเริ่มการโปรโมท ทีนี้ค่ะ เขาก็จะให้เราเนี่ยเลือกวิธีการชำระเงิน ซึ่งน้องบอกเลยว่าอันนี้ให้เลือกเป็น True Money True Money นะคะ ง่ายมาก True Money อ่า กดเลือกเข้าไป จากนั้นก็กดยืนยัน และก็กดยืนยันค่ะท่านผู้ชม สำหรับใครที่ยังไม่ได้เชื่อมหมายเลขโทรศัพท์เนี่ย ก็มาพิมพ์เลยนะ อันนี้ชื่อผู้ชำระเงิน ชื่อผู้ชำระเงิน ใส่แบบนี้ก็ได้ ที่อยู่อีเมล อ่า ที่อยู่อีเมลอะไรก็ใส่ไป หมายเลขโทรศัพท์ หมายเลขโทรศัพท์ที่เราใช้ชำระเงิน เลือกเป็น เลือกประเทศก่อนนะคะท่านผู้ชม หาประเทศไทยนะ ประเทศไทย ประเทศไทย ไทยแลนด์ อ่า ศูนย์ ศูนย์เก้าห้าก็สาม โอเค จากนั้นกดชำระเงินค่ะ ทีนี้จะมีข้อความเด้งเข้ามาที่เบอร์โทรศัพท์มือถือของเรา รอข้อความนะคะ แล้วเราก็กรอกข้อความได้เลยนะ สี่ศูนย์สี่เก้าหนึ่งแปด เป็นรหัสยืนยันนะคะท่านผู้ชม สี่ศูนย์สี่ จากนั้นก็กดตัวเขียวๆค่ะทุกคน ตัวนี้น้ำอ่านไม่ออก อันนี้ก็กดไม่ back to ค่ะทุกคน จากนั้นก็กดยืนยัน เรียบร้อยค่ะ เรียบร้อยนะคะ เดี๋ยวรอเขาดำเนินการ ตอนนี้เขากำลังดำเนินการอยู่ โอเค แค่นี้ค่ะท่านผู้ชม ถือว่าเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวพอครบหนึ่งวันเขาก็จะหยุดโปรโมทให้เราอะนะคะ สำหรับวันนี้ใครมีข้อสงสัยอะไรยังไง คอมเมนต์สอบถามได้ค่ะ สำหรับวันนี้ขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ